ข่าวนี้พาไปที่จังหวัดสุรินทร์กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเป็นข่าวเศร้าเพราะว่าชายอายุ
ค่ะ
60 ปีเสียชีวิตระหว่างที่เดินกลับบ้านเพราะว่าโดนสุนัขลุมทำร้าย
อุ๊ย
ลุมกัดจนถึงขั้นเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมปกติเราอาจจะเห็นว่าเป็นสุนัขพันธุ์ที่มันดุดุเนาะที่เวลาเราอ่านข่าวเนี่ยแต่ว่าอันเนี้ยเป็นสุนัขพันทางนะคะแต่ว่า5ตัว
ค่ะ ค่ะ มีเจ้าของไหมคะ
มีเจ้าของ
โอ้แล้วปล่อยออกมากัดคนอื่นได้ยังไงอะ
โอ้โหมาทีเดียว5ตัวแล้วลุมขย้ำลุงจนเสียชีวิตเลยค่ะจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ริมถนนบ้านตราดระบอกนะคะในตำบลน่องเมืองอำเภอเมืองที่จังหวัดสุรินทร์ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายมัธยาอายุ 60 ปีสภาพศพคือมีรอยถูกสุนัขกัดค่ะแต่ว่าบาดแผลเนี่ยฉกรรจ์เลยเพราะว่าไปโดนกัดอยู่บริเวณลำคอแล้วมันเป็นเส้นเลือดใหญ่พอดีเลยฉีกขาดนะคะแล้วก็โดนที่แผ่นหลังโดนที่แขนโดนที่ขาโอ้โหทั้งตัวค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดช่วงค่ำเมื่อวานนี้โดยผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะคะคือนางพงจิตเกษรอินบอกว่าตอนนั้นเนี่ยได้ยินเสียงหมามันเห่าเอ๊ะทำไมหมามันกัดกันรุนแรงผิดสังเกตก็เลยเดินออกมาดูเห็นหมาสัก5ตัวไม่ได้กัดกันเองแต่ว่ากัดคุณลุงมัธยานี่แหละค่ะจนคุณลุงเขานอนแน่นิ่งไปแล้วอ่ะก็เลยรีบตะโกนบอกเพื่อนบ้านบอกมาช่วยไล่สุนัขหน่อยมาช่วยไล่พวกหมาพวกนี้ไปหน่อยแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือแต่ว่าช่วยชีวิตเอาไว้ไม่ทันค่ะ
ค่ะ
ป้าอยู่ฝั่งนู้นไง
จ้ะ
แล้วตะโกนพอไฟนั้นมันล้ม มันกัดเนาะ
โอ้มันช่วยกันลุมเลยเหรอคะ
รุม
โอ้มันลุม
ตอนแกล้มรุมเลยนะ
โอ้
3-4 ตัวรุมเลยกัดไอ้ตรงนี้ตรงนี้ไง
อืม ตัดกัดที่ต้นคอหมดเลย
เออนั่นแหละ
อืม
นี่คุณผู้ชมอันตรายมากๆเลยนะคะ
อืม ค่ะ
พี่สาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยนางสาวเรือนศรีงามบอกว่าจริงๆน้องชายชอบดื่มสุรานั่นแหละแต่ว่าเวลาที่เมาเดินกลับบ้านมาก็มาทางนี้แหละประจำไม่เคยโดนสุนัข กัดเลยอย่าว่าแต่กัดเลยเห่ายังไม่เคยเลยด้วยซ้ำเพราะว่าก็เดินกลับบ้านเส้นทางนี้ประจำแต่ครั้งนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปสะดุดล้มหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไปเหยียบไปทำอะไรอะไรแบบนี้แบบไม่ตั้งใจหรือเปล่าแล้วพอล้มลงไปโดนสุนัขลุมกัดก็เลยถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วอย่างที่บอกว่าเจ้าหมาพวกนี้มีเจ้าของ
ค่ะ
ไปถามเจ้าของเจ้าของก็บอกว่า
แล้วปกติแกมี
ก็แปลกใจนะมันจริงๆมันไม่ได้ดุร้ายเลยอะแต่ว่ากลายเป็นว่าครั้งนี้ไปกัดคนจนถึงขั้นเสียชีวิตไม่รู้จริงๆว่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวเสร็จงานศพของคุณลุงก็จะเข้าไปคุยกับญาติผู้เสียชีวิตนะคะในเรื่องของเงินเยียวยาค่ะ
เรื่องอะไรกับหมาไหมหมายถึงว่าตีหมา กัน
แกก็เดินตรงนี้ทุก
ในป่าทางนู้น
เดินทุกวันใช่ไหม
วัน ใช่ค่ะ
แล้วปกติแกมีเรื่องอะไรกับหมาไหมหมายถึงว่าตีหมาไหมอะไรไหม
อันนี้ก็ไม่ทราบแต่แกก็เดินนะคะ
ไม่ค่อยตีแหละแกขึ้นมาหาดีๆแกไม่ค่อยตีเลยตัวอะไรเลย
อ๋อ อ๋อ
แต่
เนาะ
แต่วันนี้แกมาขึ้นไม้นา
ว่าตรงนี้มันไม่ใช่มีแค่หมาตัวนี้มันก็จะมีมันบางทีมันก็มากันเยอะๆอะค่ะมันก็วิ่งหากันอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
เลยไม่รู้
แล้วที่บ้านมีหมากี่ตัวคะเลี้ยงกี่ตัว
ห้าตัวค่ะ
อ๋อห้าตัวหมาไทยหมดเลยเนาะหมาพันทางอะเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมนี่แหละค่ะบอกเลยว่าน่ากลัวนะเวลาเพื่อนบ้านเลี้ยงสุนัขเนี่ยแล้วเราเดินผ่านหน้าบ้านเขาอะบางทีก็ต้องดูซ้ายดูขวาเหมือนกันนะโดยเฉพาะยิ่งบ้านนั้นถ้าเขาเป็นแบบสุนัขที่ดุๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ แต่อันนี้ก็คือเขาบอกเจ้าของเขาบอกว่ามันไม่เคยดุร้ายมาก่อนก็เลยอาจจะไม่ได้แบบว่ารั้วรอบขอบชิดหรือว่าก็อาจจะปล่อยให้มันแบบวิ่งไปวิ่งมาอะไรแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะคุณผู้ชม